อ่าสวัสดีนะครับผมสำหรับวันนี้ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ อ่าวันนี้จะมารีวิวนะฮะ หกพันหก ที สาม ครับ นะผมคันนี้เราจะขายตามสภาพนะฮะ เราดูนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแท้ตัวเต็มนะครับ หกหก ที สาม นี่ครับ นี่ฮะ ตัวนี้โค้ดเกียร์จะเป็น ดี เก้า เอ็น เอ็น นะครับ นะผมของไฮอยู่ด้านบนนะครับนี่ครับ รถคันนี้เราเช็คปั๊มใหม่นะครับ นี่ครับ นี่ฮะ คันหน้าก็มีดามหูนิดหน่อยนะฮะดามแบบนี้ครับนิดหน่อยนะครับ สภาพเนื้อตัวสวยดีฮะไม่มีแตกมีร้าวนะครับเครื่องดีครับคันนี้เครื่องดีไฮดรอลิกดี นะฮะ ระบบ พี ที โอ คงใช้งานไม่ได้นะครับคันนี้ ยางประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พันเจ็ดนี่ถ้าไม่เอาเปลี่ยนเป็นพันสาม ซี เอ็ม ที ได้ครับ นี่พอพอคงฟ้าให้สวยนะฮะไม่มีแตกมีร้าวนะครับนะครับ บางโคนก็สวยอยู่ครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องดูครับ คันนี้มีมีทะเบียนด้วยนะครับผมเอกสารมีเล่มทะเบียนนะฮะ สำหรับราคาขายนะครับวันนี้ขายอยู่ สองแสนหกหมื่นบาทนะครับส่งฟรีทั่วประเทศฮะ ถ้าจะให้ทำสีเปลี่ยนยางให้ เช็คสภาพให้ใหม่ทั้งคันนะครับ ก็คุยกันได้นะฮะ คันนี้ครับถ้าชอบถ้าสนใจนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์นะครับ นะฮะ ถ้าชอบสนใจก็ลองมาลองมาชม ประขับประขี่ดูได้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ ไปดูหกหกหนึ่งศูนย์สองเพลาอีกคันนะครับ ถ่ายยาวๆเลยครับ คันนี้ครับผม ตัวนี้เป็นตัวเสื้อลายนะฮะเท่าดีโตโฮชิเตีย รุ่นสามนะครับ คันนี้ทำสีใหม่เช็คสภาพใหม่นะฮะ อุปกรณ์เดินรถจะเป็นด้านหน้าแล้วก็จานเจ็ดนะครับ คันนี้มีเทอร์โบนะครับติดเทอร์โบด้วยครับ เดี๋ยวพาเราดูรอบคันกัน เดี๋ยววันนี้ยังยังยังไม่ ทำคลิปการทำงานให้ดูนะฮะต้องรอช่างป้อมกลับมาก่อนนะฮะช่างป้อมกลับบ้านนะฮะ บ้านช่างป้อมอยู่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ดีแกลาหยุด สามสี่วันนะครับช่างป้อม นี่ครับด้านหน้าใบหน้าเป็นใหม่เลยนะฮะนี่ครับ รถเช็คแล้วนะครับคนนี้ครับ สภาพพร้อมใช้งานนะฮะแต่ก็มีข้อเสียนะฮะคันนี้บอกข้อเสียให้ทราบนิดนึงฮะเกียร์สามดังนะครับ เกียร์สามหอนนิดๆนะฮะ เกียร์อื่นไม่เป็นไรครับเข้าเข้าเกียร์สามเนี่ยหอนนะฮะแต่ไม่มีปัญหาครับใช้งานได้ปกติทั่วไปนะครับคันนี้ครับ นี่ฮะเครื่องดี คันหน้าสวยนะฮะ ฝาไฮ เช็คแล้วครับวาล์วแพ็คเปลี่ยนใหม่นะฮะปั๊มขาวเปลี่ยนใหม่นะครับคันนี้ครับ คันนี้เสื้อท้ายใหม่ด้วยนะฮะ มีข้อเสียอย่างเดียวนะครับคือเกียร์สามหอนนะฮะอย่างอื่นไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับปกติ นะฮะ คันนี้เราตั้งราคาขายไว้ ห้าแสนห้าหมื่น บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะครับต่อรองได้นะคันนี้ครับ เดี๋ยว อีกสักวันสองวันนะฮะจะทำคลิปการทำงานให้ชมนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดไม่ออก เดี๋ยวแป๊บนะครับเดี๋ยวเปิดฝาโปร่งแป๊บนะ อ่านี่นะครับผม สำหรับคันนี้วางเทอร์โบด้วยนะครับ นี่นะฮะ ลองฟังเสียงเครื่องดูครับ สายไฟเดิมใหม่ทั้งคันเลยนะฮะ นี่นะฮะสำหรับคันนี้นะครับเรา ปั๊มขาวเป็นใหม่ นะฮะวอลแพ็ก วอลแพ็กก็เป็นใหม่นะครับ แล้วก็เช็คระบบต่างๆเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ราคาขายตั้งไว้ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะฮะเอกสารใบอินวอยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ อันนี้นะครับถ้าชอบจะสนใจนะครับศูนย์แปดหนึ่งครับผม ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะฮะ หกหกสี่ศูนย์นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ <coughs> มืดหน่อยนะครับวันนี้ครับถ่ายจอดในร่มวันนี้ นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะฮะ สวัสดีครับ